สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทุกคนมาทำกับดักยุงจากน้ำหวานเฮซิลูบอยค่ะ ทำได้ง่ายๆแล้วก็ได้ผลจริงนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะตัดขวดน้ำนะคะ ทำตามคลิปได้เลยค่ะเราจะใส่น้ำหวานเฮซิลูบอย จะเป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองได้หมดนะคะ ใส่น้ำหวานหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำเปล่าเจ็ดช้อนโต๊ะค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่ยีสต์หนึ่งช้อนชา ไม่ต้องคนนะคะ ยีสต์เขาจะทำปฏิกิริยากับน้ำหวานค่ะปากขวดน้ำคว่ำลงค่ะ แล้วก็ติดเทปใสเพื่อไม่ให้เขาหลุดออกจากกันใช้กระดาษปิดขวดนะคะ เพื่อให้มีความมืดค่ะ ยุงชอบอยู่ที่มืดๆ ได้แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเอาไปวางไว้ตรงมุมมืดได้เลยนะคะ จะเห็นผลในหนึ่งสัปดาห์ถ้าเกิดมียุงมาเกาะเยอะๆ เราก็แค่เทหรือตัดตัวยุงออกแล้วก็กลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้จะลาไปเพียงแค่นี้ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ